ลองทำสีนี้ขึ้นมาดูนะครับ อยากให้มีความแตกต่างโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ กับเจ้า ฟอร์ด EVEREST สีเทาแลมโบแบบนี้นี่แล้วก็จับนะครับนำรุ่นท็อปสุดมาทำให้เช่นเดิมนะครับ เป็นตัว สามจุดสอง Auto four Wheel Drive TITANIUMPLUS หลังคาซันรูฟมาพร้อมปิดผ้าแล้วก็จดทะเบียนนะครับ สองพันสิบหก แบบนี้เลยนะครับนี่ชุดแต่งก็เป็นแนวสปอร์ตนะ รอบคันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor แบบนี้โลโก้ฝากระโปรงก็ติดตั้งมาให้ครบชุดแบบนี้นะครับยังไม่หมดนะเพิ่มความหล่อด้วยตัวสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับพร้อมสี two-tone ได้ไฟ daytime สี่จุดมาแบบนี้นะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับล้อใหม่ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นล้อลายเวทขอบ ยี่สิบ นิ้วเลือกใช้เป็นตัวสีดำ Black Icon นะครับมาพร้อมยาง เอ ที All Terrain เบิกใหม่เช่นกันนะครับแอบติดตั้งฝาครอบแบบโบมาให้นะเลือกใช้เป็นสีเขียวนะครับโดดเด่นสดใสมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าบางท่านไม่ชอบสามารถถอดออกได้นะครับไม่ว่ากันนะถัดมานะครับอ่ะคิ้วล้อสามที่ติดตั้งมาให้ครบชุดนะครับชุดครอบต่างๆก็จัดเต็มที่เหมือนเดิมเลยนะครับครอบไฟหน้าครอบแก้มกระจกมองข้างมือจับเบ้ารองมือจับฝาถังฝาท้ายไว้ง่ายจัดเต็มทุกจุดนะครับและคันนี้เนี่ยตั้งใจไม่ติดสติกเกอร์ให้นะมาให้อ่าอยากจะโชว์นะครับสีตัวเทาแลมโบแบบนี้นะครับรถเดิมๆนะครับบางท่านอาจจะถามว่ามันสีอะไรนะครับจริงๆมันคือสีบรอนซ์ทองอ่อนๆนะครับแต่ว่าผมอยากให้มีความเท่มากขึ้นก็เลยจับสีนี้มาให้เลยนะครับอ่ะข้างหลังกันบ้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับฝาท้ายนะครับก็มีการตั้งตัวคิ้วด้านหลังนะเวลาเปิดไฟหรี่จะเป็นสีขาวและเวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับรุ่นท็อป four wheel drive นะครับของแท้ฝาท้ายจะได้ระบบเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะแถวสามก็ปรับไฟฟ้าเช่นกันพรมสวยไหมนะครับก็ตั้งใจเลือกใส่เป็นตัวสีแชมเปญแดงมาให้นะครับทำให้รถมีความโดดเด่นดูดีมากขึ้นเนาะถัดมานะครับด้านล่างอ่ะสเกิร์ตนะครับก็ใส่มาให้ใหม่นะครับได้ปลายท่อนะครับได้สเกิร์ตได้ตัวคิ้วคาดกลางนะครับหล่อๆแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าโฉมนี้เนี่ยรุ่นท็อปจะมีสองรุ่นย่อยนะรุ่นแรกคือไทเทเนียมไม่พัดนะครับแล้วก็ตัวพัดนะครับแตกต่างอย่างไรนะครับแตกต่างหลายอย่างเลยแหละไว้ง่ายนะครับพอแถวสามพับไม่ได้นะครับหลังคาตอนลูปหลังคาแก้วไม่มีนะครับแต่คันนี้มีมาให้หมดเลยนะครับนี่เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะครับโอ้โหสะอาดมากเลยเป็นสีครีมนะครับทำให้ดูมีความ luxury นะครับหลังคาแก้วพร้อมซันรูฟหนึ่งตอนแบบนี้นะครับจอกลางขนาดใหญ่เนาะระบบ four wheel drive นะครับสามารถเลือกขับขี่ได้ถึงสี่โหมดนะครับมาพร้อมระบบช่วยลงเขาแบบลาดชันโดยที่ไม่ต้องแตะเบรกนะครับระบบจะมีการนะครับแยกน้ำมันนะครับแต่ล้อไว้อิสระเลยแล้วก็ช่วยคำนวณนะครับในการเบรกให้เราเองนะครับเพราะใช้มาแล้วเนี่ยกล้าพูดว่ามันดีจริงๆนะครับอ่าฟันธงเลยพวงมาลัยใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้คือทำเพิ่มมานะก็เรียกว่าตัวครอบรูกุญแจนะครับเป็นไฟเรืองแสงด้วยนะครับกับเลขไมล์ที่ยังไม่เยอะนะถ้าเทียบกับปีถือว่าน้อยมากนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลเองเพื่อนเออรถปีสิบห้าจนสิบหกนะมามาชมเครื่องยนต์บ้านดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับคันนี้คือเครื่องยนต์รุ่นท็อปเลยนะครับ สามพันสองร้อย นะครับ สองร้อยแรงม้าเออขับสนุกแน่นอนนะครับเร่งแซงขึ้นเขานะครับกำลังดีไม่มีตกนะครับแบบนี้เลยเครื่องยนต์ห้าสูบ สามพันสองร้อยซีซีนะครับมาพร้อมระบบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับท่ออากาศนะครับท่ออินเตอร์เปลี่ยนมาเรียบร้อยเป็นของดีด้วยนะ บี อาร์ ดี นะครับยี่ห้อนี้บอกเลยว่า ขึ้นชื่อมากนะครับโครงสร้างเขาก็สวยๆนะครับนี่ฝาหน้าเดิมๆไม่มีรอยไขนะปะเป็นสีบอลทองเดิมๆนะครับเดิมๆไม่มีแกะเลยนะแก้มนะครับด้านขวาสวยกริบนะครับคานหน้าคานกลางนะครับนี่สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบหมดนะหรือจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับก็สวยๆนะครับรวมถึงรอบคันด้วยนะประตูสี่บานฝาปิดท้ายไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะครับต้นตาลการันตีเลยมามาฟังราคาค่าตัวน้องคันนี้ดีกว่านะครับกับเจ้า ฟอร์ดเอเวอร์เรสต์ นะครับสามพันสองรุ่นท็อปสุดป้ายแดงล้านเจ็ดกว่าๆนะครับแต่วันนี้ประหยัดไปแล้วล้านกว่าบาทเหลือเพียงหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับอ่าราคานี้นะครับได้รถขับเท่รุ่นท็อปสีโดดเด่นไม่เหมือนใครเพิ่ง wrap มาให้ใหม่สดๆร้อนๆนะครับล้อแม็กยางเบิกใหม่สเกิร์ตเบิกใหม่แบบนี้นะครับภายในสะอาดมากๆแล้วก็เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้าง perfect นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับถ้าอยากซื้อต้นตาลนะครับต้องได้ตรงนี้แหละต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน